สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาพูดถึงอาหารและโภชนาการของผู้ใหญ่หรือวัยเจริญพันธุ์ครับ
ครับสำหรับวัยผู้ใหญ่หรือวัยเจริญพันธุ์นะครับ เราจะนับช่วงอายุระหว่าง 20 ปีจนถึง 59 ปี เป็นวัยที่ต้องทำงานเพื่อหาเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัว เป็นวัยที่มีความรับผิดชอบสูง และมีการดูแลสุขภาพของตัวเองน้อยลงครับ
ครับวัยนี้นะครับ การสร้างเสริมเซลล์ต่างๆ เพื่อรักษาสมรรถภาพในการทำงานของร่างกาย ให้คงที่ครับ และเมื่ออายุเรามากขึ้นการทำงานของเซลล์ต่างๆ เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง ของทุกๆวัน อัตราการทำงานของอวัยวะ และประสิทธิภาพการทำงานของระบบต่างๆ จะลดลงช้าๆครับ
ครับสำหรับประชากรสตรีในช่วงวัยนี้นะครับก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด2กลุ่มก็คือ 1. กลุ่มวัยเจริญพันธุ์2คือกลุ่มวัยหลังเจริญพันธุ์นะครับกลุ่มวัยเจริญพันธุ์นะครับก็ตั้งแต่อายุ 20 ปีไปจนถึงอายุ 44 ปีครับ2ก็คือกลุ่มวัยหลังเจริญพันธุ์นะครับก็จะมีอายุตั้งแต่ 45 ปีไปถึง 59 ปีครับซึ่งจะต้องมีการดูแลสุขภาพการส่งเสริมสุขภาพที่แตกต่างกันครับเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงสรีระของร่างกายตามวัยนะครับ รวมไปถึงการได้รับบริการการวางแผนครอบครัวตามความเหมาะสม รวมไปถึงการ ส่งเสริมสุขภาพครับยกตัวอย่างเช่นการได้รับภาวะโภชนาการอย่างเหมาะสม การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับ และรวมถึงการดูแลสุขภาพฟันเป็นต้นครับ
ครับ ถ้าได้รับพลังงานอาหารมากเกินไป ความต้องการของร่างกายจะทำให้เกิดการสะสมเป็นไขมันตามส่วนต่างๆ จะพบว่าวัยผู้ใหญ่จะมีปัญหาในเรื่องน้ำหนักเกิน ซึ่งเป็นสาเหตุข้างต้นที่จะทำให้เกิดโรคต่างๆ เช่น โรคเบาหวาน โรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง ดังนั้นวัยผู้ใหญ่ควรรับประทานอาหารให้สมดุลกับความต้องการของร่างกายครับ
ค่ะสำหรับความต้องการสารอาหารในวัยผู้ใหญ่นะคะ สามารถจำแนกออกได้เป็น 3 กลุ่มตามพฤติกรรม และจะเห็นได้ว่าพฤติกรรมที่แตกต่างกัน จะมีความต้องการสารอาหารที่แตกต่างกัน ผู้ที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะคะ จะมีความต้องการสารอาหารในกลุ่มข้าวแป้ง 7 ทัพพีต่อวัน ในขณะที่ผู้ที่ออกกำลังกายอยู่เป็นประจำ จะมีความต้องการสารอาหารในกลุ่มข้าวแป้ง 9 ทัพพีต่อวันค่ะ
ค่ะ แนวทางในการบริโภคอาหารสำหรับผู้ใหญ่นะคะ อาหารทั้ง 3 มื้อควรจะประกอบด้วยอาหารดังต่อไปนี้นะคะ ข้าวหรือแป้ง 1/2 ถึง 2 ถ้วยตวงนะคะ เนื้อสัตว์ 3-4 ช้อนโต๊ะนะคะ ผักต่างๆนะคะ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันหรือไขมัน 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ผลไม้ 1-2 ส่วนค่ะ
คาร์โบไฮเดรตนะคะ ในวัยผู้ใหญ่นะคะ เราไม่ได้หมายความว่าจะให้บริโภคเฉพาะข้าวเท่านั้นนะคะ แต่ควรบริโภคสับเปลี่ยนหมุนเวียนเป็นอาหารที่ให้คาร์โบไฮเดรตนะคะ เช่นบางมื้อนะคะ เปลี่ยนจากข้าวเป็นก๋วยเตี๋ยวบะหมี่และก็ขนมปังค่ะ
ค่ะสำหรับโปรตีนนะคะ เนื้อสัตว์ควรบริโภคเนื้อสัตว์ที่หลากหลาย และบริโภคเครื่องใน สัตว์สัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง อาหารทะเลสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง ถ้าเปลี่ยนเป็นเนื้อสัตว์เป็นไข่1ฟองเท่ากับ2ส่วนของผู้ใหญ่ ควรบริโภคไข่1ต่อ1มื้อละ1ต่อ1ฟอง ซึ่งอาจเป็นไข่ต้มหรือไข่ทอดหรือใส่ในอาหารอื่นได้ค่ะ
วิตามินและแร่ธาตุนะคะ ผู้ใหญ่ควรรับประทานผักใบเขียว ในอาหารทุกๆมื้อ เพราะว่าผักใบเขียวมี แคโรทีนและธาตุเหล็กสูง ควรบริโภคผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง เช่น ฝรั่ง ส้ม เพื่อป้องกันการขาดวิตามินซีค่ะ ไขมันนะคะ วัยผู้ใหญ่จะได้รับในรูปแบบของน้ำมันที่ใช้ในการประกอบอาหาร ผู้ใหญ่ควรลดปริมาณอาหารที่มีไขมันหรือบริโภคให้น้อยที่สุด โดยเฉพาะอาหารจำพวกไขมันอิ่มตัว และอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงค่ะ
ปัญหาโภชนาการในวัยผู้ใหญ่ 1. มีโอกาสขาด พลังงานและโปรตีน 2. ขาด กรดไขมัน ที่จำเป็นนะคะ เพราะว่า ในการประกอบอาหารไม่ได้ใช้น้ำมันพืชที่มีกรดไขมันจำเป็นมากพอในการประกอบ 3. เกิดภาวะน้ำหนักเกิน ก่อให้เกิดโรคอื่นๆตามมานะคะ เช่น โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง 4. การกินอาหารที่ไม่ถูกต้องตามหลักโภชนาการค่ะ
ค่ะ ในวัยทำงานมักจะสนุกและเพลิดเพลินกับการทำงาน และกิจกรรมมากมายจนลืมไปว่าได้ใช้ร่างกายไปมากมายเพียงใด ในวัยนี้หากไม่ดูแลสุขภาพ อาจเป็นจุดก่อเกิดโรคต่างๆ ที่เกิดจากความเสื่อมของเซลล์ จากอนุมูลอิสระ และจากภูมิคุ้มกันที่ต่ำลงโดยอาจไม่รู้ตัว แต่อาการของโรคหรือภาวะต่างๆ จะปรากฏเมื่อเข้าสู่วัยกลางคน บางรายอาจเรื้อรังจนถึงวัยผู้สูงอายุ ค่ะสำหรับความถี่ของการบริโภคอาหารที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคอ้วน จำแนกตามประเภทของวัยผู้ใหญ่ได้ดังตารางนี้ค่ะ
พฤติกรรมบริโภคอาหารในวัยผู้ใหญ่ ประเด็นพฤติกรรมนะคะ บริโภคอาหารประเภททอด เช่น เนื้อทอด ไก่ทอด คิดเป็นร้อยละ 96.2%ค่ะ รับประทานอาหาร และมีขนมที่มีส่วนประกอบของกะทิคิดเป็นร้อยละ 91.8%ค่ะ รับประทานอาหารที่มีรสเค็ม เช่น เนื้อเค็ม คิดเป็นร้อยละ 91.8%ค่ะ เติมน้ำตาล เพิ่มในอาหารคิดเป็นร้อยละ 86.1%ค่ะ รับประทานข้าวขาหมู คิดเป็นร้อยละ 85.1% ค่ะ เติมน้ำปลาหรือซอสปรุงรสเพิ่มในอาหารก่อนรับประทาน คิดเป็นร้อยละ 82.5% รับประทานอาหารหวาน เช่น ฝอยทอง คิดเป็นร้อยละ 75.8%ค่ะ ค่ะสำหรับการสำรวจภาวะโภชนาการพบว่ากลุ่มที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจหลอดเลือดคือ บุคคลวัยทำงานที่มีอายุ 30-60 ปี ซึ่งมีสาเหตุมาจากพฤติกรรมการรับประทานอาหารที่ไม่ถูกหลักโภชนาการค่ะ
การกินอาหารบนโต๊ะทำงาน 70% ของคนทำงาน กินมื้อเที่ยงที่โต๊ะทำงานหลายครั้งต่อสัปดาห์ นำไปสู่ปัญหาภาวะทางโภชนาการ และปัญหาเรื่องความปลอดภัยของอาหาร จากสถิติที่ผ่านมาพบว่าโต๊ะทำงานมีความสกปรก มีเชื้อรา และแบคทีเรียมากกว่าที่นั่งบนชักโครกในห้องน้ำถึง 400 เท่า ซึ่งเชื้อเหล่านี้พบมากที่โทรศัพท์บนโต๊ะทำงาน และโทรศัพท์มือถือ ผิวหน้าโต๊ะ เมาส์ คอมพิวเตอร์ตามลำดับ โดยเฉพาะคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์ ซึ่งจากการสำรวจพบว่าโต๊ะทำงานของคนที่มีพฤติกรรมการกินจุบจิบระหว่างทำงาน หรือทานข้าวบนโต๊ะทำงาน มักจะมีเชื้อโรคสะสมมากถึง 2 เท่า การใช้เวลาพักเที่ยงกับหน้าจอคอมพิวเตอร์นั้น ส่งผลเสียต่อสุขภาพ และขาดคุณลักษณะการกินที่ดี เนื่องจากผู้ที่ทำงานไม่ได้จดจ่อกับการรับประทานอาหาร แต่ใส่ใจที่จะอ่านเมล แชท รับโทรศัพท์ หรือพลิกหน้าเอกสาร จึงเกิดลักษณะการกินเพลินจนเกินอิ่ม เพราะการทำอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน ย่อมทำให้เกิดความสนใจในปริมาณอาหารที่กำลังกินอยู่ลดลง
การพักในช่วงเวลาสั้นๆ กลับส่งผลดีต่อขีดความสามารถในการผลิตของพนักงาน เพราะการหลบจากโต๊ะทำงานจะช่วยเติมพลังความคิดสร้างสรรค์ได้ ขณะที่ไม่มีการพักจากงานก็ต้องอาศัยความรอบคอบ อาจลดศักยภาพด้านความคิดสร้างสรรค์ลง เพราะจะทำให้กระบวนการความคิดอ่อนล้าและไม่สามารถคิดอย่างสร้างสรรค์ได้ วัยผู้ใหญ่ วัยเจริญพันธุ์ หรือวัยทำงาน ถือเป็นวัยที่มีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ เป็นกลไกขับเคลื่อนผลผลิตของเศรษฐกิจ เพราะถ้าหากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแต่สุขภาพเสื่อมโทรมจะมีความสุขได้อย่างไรคะ
และสุดท้ายนี้ก็มาพบกับผมในหัวข้อแนวปฏิบัติในการจัดอาหารในวัยผู้ใหญ่นะครับ เนื่องจากในวัยผู้ใหญ่นะครับ ได้รับพลังงานหรือสารอาหารมากจนเกินไปครับและใช้ไม่หมดจึงทำให้พลังงานนั้นสะสมอยู่ในรูปแบบของไขมัน ดังนั้นการจัดอาหารต้องคำนึงถึงกิจกรรมต่างๆที่เราใช้ในแต่ละวันครับ มากน้อยเพียงใด และการจัดอาหารนั้นต้องมีความหลากหลายและครบ 5 หมู่ และควรมีผักและผลไม้ครับ และสุดท้ายนี้ผมอยากฝากข้อคิดไว้ หมอในอนาคตจะไม่ใช้ยารักษาโรคและจะทำให้คนไข้ของเขานั้นใส่ใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพ และอาหารการกิน รวมถึงสนใจในเรื่องของสาเหตุและการป้องกันโรค ขอบคุณครับ